ตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ สตูดิโอโยคะของนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีใจรักสุขภาพป้าจิ๊ อัจฉราพรรณที่นอกจากจะเปิดคอร์สสอนโยคะให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังมีคอร์สฝึกจิตให้สุขภาพจิตแน่วแน่อีกด้วย โดยป้าจิ๊วัย หกสิบสี่ ปียังบอกว่า เพราะใส่ใจเรื่องสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งทำให้ผลการตรวจสุขภาพประจำปีไม่มีโรคใดๆมากวนใจเลยล่ะค่ะ
ดูแลร่างกายตลอด ค่อยๆเอ่อทำไปบางอันมันก็ต้องฝืนบ้างอย่างเรื่องอาหารการกินเนาะหวานเกินไปมันเกินไปเค็มเกินไป เราก็อย่าทำเป็นตัวอย่างคนอื่นไง ว่าสาเหตุที่เราเนี่ยนะไม่มีปัญหาเพราะอะไร เพราะเราต้องดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่าจริง ๆ ในอายุที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องโน้นมาเรื่องนี้มาก็ต้องดูแลตลอด
ด้านพิธีกรคนเก่งตั๊ก มยุราวัย ห้าสิบหก ปีก็เผยว่าเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาทั้งสองข้าง เนื่องจากมีปัญหาสายตาสั้นมากกว่า หนึ่งพัน ไดออปเตอร์ มาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี และไม่สามารถทำเลสิกได้ เนื่องจากสายตาสั้นเกินไป ซึ่งหลังผ่าตัดแล้วเหมือนพลิกชีวิตครั้งใหญ่ เพราะเห็นทุกอย่างชัดแจ๋วเหมือนตอนสาวๆเลยละค่ะ
กังวลมากเฮ้ยมันจะดีไหมมันจะเหมือนเดิมไหมมันจะบอดไหมอะไรต้องไปบนเลยนะไปบนพระพิฆเนศบอกขอให้ตาใสแจ๋วเลยพี่สั้นมาสี่สิบปีอ่ะแต่พอลืมตามาเฮ้ยโอ้มันแจ๋วเลยแต่แต่นี่ก็แอบใส่คอนแทคเลนส์นะแต่ไม่มีค่าสายตาตอนนี้ตื่นนอนก็มายังตกใจไปคว้าเลนส์คว้าแว่นเพราะว่าเฮ้ยทำไมตามันใสโอ้ดีมากเลยดีมากเลยมันควรจะทำตั้งนานแล้วอ่ะ
ส่วนเรื่องแสงในสตูดิโอที่ตนนั้นต้องเจอทุกครั้งที่ทำงานพิธีกร เจ้าตัวเผยว่าไม่มีผลกระทบใดๆกับดวงตา ตอนนี้จึงทำงานได้ happy มากกว่าเดิมหลายเท่าเลยละค่ะ